โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมว่าในวันนี้นะฮะเรานะครับผมก็มาอยู่กันในเกมนะฮะที่มีชื่อว่า Roblox นะครับผมใน map นะฮะที่มีชื่อว่า Busy Business ครับนั่นเองนะครับผมโอ้โหก็ในเกมนี้ครับ ก็เป็นเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมใน map นะฮะแนวแบบ simulator นะคนดูก็ในวันนี้ครับ เรานะครับผมก็มาอยู่กันในเกมนี้ครับ Busy Business นะครับซึ่งก็ใน map นี้นะครับคนดูนะครับใน map นี้นะครับมันเป็น map แนว Simulator นะครับผมแต่ว่าคอนเซปต์ของเกมนี้นะครับมันนะครับจะให้เรานะครับผมมาเป็นคนขายน้ำ ใช่ครับ คนขายน้ำครับนี่ดูมันคือคนขายน้ำเลมอนเว้ยคุณดูคือแบบ what the fuck อะไร อะไรกันวะเนี่ยนะครับและก็ใน map นี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับมันง่ายมากนะคุณดูเนี่ยดู กดเข้าไปนี่นะครับและก็กดคำว่าค้างไว้นะ ดู อันนี้นะครับมันจะมีออเดอร์ไว้เนาะคุณดูเนี่ยมันคือน้ำอะไรวะเนี่ย น้ำมะนาวนะดูเป็นน้ำเลมอนนะครับแล้วก็นี่น้ำมะนาวนะแล้วก็กดค้างไป แล้วก็นี่ ได้มาแล้วนะครับดูน้ำมะนาวอันสดชื่นนะ และก็กดอุ้ยมันจะไปอะไรวะนั่นกันนั้นน่ะและเรานะครับก็กดค้างเอาไว้นะให้นะครับผม กดให้สิวะ เอาเฮ้ย กดให้เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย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 เกมเป็นไรเนี่ยเอาคนดูเอา what the fuck ก็ให้ไง ให้ เอาเฮ้ยมึงรับไปดิเอาโอ้โหแม่งคือ รับตรงนี้ไม่ได้ด้วย แม่งต้องมาแบบ ใกล้ใกล้ตัวมันเลยอ่ะโอ้โห อะไรกันวะเนี่ย โอเคและกดรับไปครับเป็นน้ำมะนาวกันอีกเช่นเคย what the fuck อะไรเนี่ยคืออะไรน้ำมะนาวเลเวล1คืออะไรอ่ะผมกดไป อ๋อมันคือการอัปเกรดนะครับ อ๋อโอเคนะครับและเรานะครับก็กดค้างไป โอเค อ๋อนี่ไงได้แล้วแล้วก็มึงมานี่แหละครับโปร โอเคเฮ้ย20 ดอลลาร์เลยงั้นหรือโอ้โหเฮียแม่งคือรวยจัดอะโอ้โหเฮ้ย มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเพื่อน มึงนี่มันจะเอาน้ำอะไรฮะ เอาน้ำโอ้โหเฮียมึงคือแดก2แก้วเลยเหรอโอเคโปรโอเคโปร แป๊บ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  กดค้างไว้นะครับ โอเคแล้วก็กดอีก ยกมือ อะไรเนี่ยยกมือให้เต็มคืออะไรวะโอเคแล้วก็ แป๊บหนึ่ง โอเคเอามึงเอาไปสิ มึงเอา มึงเอาไปดีจานเอา เอาเกม เอาก็นี่ไง เอา โอ้โหแต่ละอย่างเกมมึง เอา แป๊บแป๊บนะเนี่ยมันก็เต็มแล้วนะ อ๋อแล้วยังไงโอ้โหเกมมึงคือค้างแบบ โอ้โห โอเคได้แล้วนะครับแล้วก็เอาไป ให้พี่แกนะโอเค โอเคสวยครับวัยรุ่นสวยครับวัยรุ่นโอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเรานะครับมีเงินอยู่37ดอลลาร์นะโอเคแล้วก็ นี่ครับมาดู กดอัปเกรด ไปเนาะเนี่ย14 บาทโอ้โหแม่งเงินหมดแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ย โอเค น้ำมะนาว1แก้วนะครับผม ไอ้เชี่ยแม่งมีอันนี้ด้วย โอ้โหแป๊บนะไอ้เชี่ยโอ้โหแป๊บโอ้โหเหี้ย มันคืออะไรการวะน่ะ โอเคนะครับ มันคือเมื่อกี้ คุณดูมันคือมีให้แบบกดให้ตรงจังหวะด้วยนะคนดู คือแบบอะไรวะเนี่ยเอาเฮ้ย เหี้ยใครวะเนี่ยเฮ้ย โหมันคือแบบมันคือออกมาจากหนังจีนไหนเนี่ยโอ้โห โอเคสวัสดีครับท่านจอมยุทธ อ๋อเอาน้ำมะนาวใช่ไหมครับโอเค เอาแล้วที่ให้มันกดแบบ ตรงจังหวะเอาหายไปเฉยเลยเนี่ยเอาคนงงโอเคนะครับแล้วก็ให้พี่แกไปเลยนะครับอันนี้ โอเค เอาท่านจอมยุทธเร็วดิ โอเค อ๋อเป็นไงโอเคนะครับแล้วก็กดอัปเกรดไปนะอันนี้ โอเคนะครับกดอัปเกรดไปนี่นะครับแปลว่าชิวๆนะฮะ แล้วก็มาแล้วนะครับอันนี้ โอเค กดมึงจะเอาออเดอร์อะไรฮะ กดเสียโอเกมคนดูโอเคเป็นน้ำเลมอนกันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค แป๊บแป๊บ ฟึบโอเคตรงแล้วด้วยโอเคนะครับ เอาไปโอ้โหเฮีย32 ดอลลาร์โอ้โหเฮียไม่คือน้ำมะนาวอะไรกันวะน่ะเฮียโอ้โหรวยเกินกูเนี่ย โอเคแล้วก็พี่คนนี้นะครับมันดูเหมือนจะเป็น มันคือเป็นอะไรวะเนี่ย ก็กดรับออเดอร์นะคนดู คิดแม่4แก้ว VIP ด้วยโอเคโอเคโอเค อ้าวเฮ้ยเอาโอเคโอเคเอาไปครับพี่เอาไป มึงกดไปสิโอเคนะครับ แล้วก็มาอีกนะฮะ โอเค แล้วก็มา โอเคเอาไปครับพี่โอ้โห แม่งคือสี่แก้วแม่งคือสี่แก้วนะคุณดูคือแบบโอ้โหมันคือจุกตายห่าครับ โอเคแล้วก็แก้วสุดท้ายนะครับอันนี้ โอเค ชึบมาเป็นไงแม่งสีเขียวแบบเป๊ะๆนะคนดู เอาไป โอเค level up แล้วนะคุณดูโอ้โหเลเวลที่2แล้วนะครับผมโอเค อันนี้มันคืออะไรเนี่ย อัปเกรดนะครับ ครับคืออะไรอะ ใส่ใบปลิวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเชี่ยมันคือแบบโต๊ะอีกอันมีที่ว่า สำหรับน้ำอะ ถ้ามันอะเฮ้ยมันมีที่ว่าจ้างผู้ช่วยนะครับมีจ้างผู้ช่วยด้วยเนี่ยเห็นไหมโอเค แล้วเรานะครับก็จ้างผู้ช่วยไปเลย เฮ้ยนี่ใคร เยดเค ดูดิอ๋อเป็นไง ทำแบบ ให้เองแบบอัตโนมัติอะครับโอ้โห โหยเฮียแป๊บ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 นะอันนี้คือ ปลายปิวนะครับเพิ่มลูกค้ารายใหญ่เป็น2เท่าแหละนะครับผม โอเคแล้วก็ faster juicer โอเคเอา ผมเอานี้แล้วกันโอเคนะครับให้มันแบบมันคือเร็วขึ้นนะคุณดู โอเคนะครับแล้วก็นี่คือ อัปเกรดนะผมโอเคแล้วก็อัปเกรดไปนะคุณดู โอเคน้ำมะนาวเลเวล10นะคุณดูโอ้โหเป็นไงล่ะครับแป๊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 บนะ อันนี้โอ้โหเงินกูหมดแล้วว่ะ เชี่ยแล้วนี่คือมีรางวัลด้วยนะครับ อันนี้คือคลิกโอเค เพื่ออะไรเนี่ย30อัญมณีมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะผมก็ไม่รู้นะคุณดูโอเค อันนี้คือร้านค้าโอ้โห Robux นี่คือเต็มเลยนะครับผม อันนี้คือ การสะสมคะแนนคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะดูแผนธุรกิจอ๋อมันคือเป็นธุรกิจแบบนี้เลยอ๋อธุรกิจอันแรกนะครับคือน้ำมะนาวนะครับผมแต่ว่าธุรกิจอันต่อไปนะครับคือขายฮอทดอก เชี่ยอ๋อมันต้องมีเวล4ด้วย เชี่ยเกมเท่จัดอะโอเคแล้วก็นี่คือซื้อเครื่องปั่นนะครับ ซื้อเครื่องปั่นไปนะครับมันดูโอเคมา เนาะเป็นไง เครื่องปั่นนะครับเรามีสองอันแล้วนะครับผมโอ้โหเป็นไงคนดูเชี่ยโคตรเท่โอเคครับผมก็เป็นไงนะครับคนดูก็เรานะครับก็อยู่ในเกมนี้แหละนะครับโอ้โหเชี่ย เอาเฮ้ยเพื่อนมึงติดอะไรเนี่ยเอา มึงติดอะไรเนี่ย เอาเกมโอ้โห ก็ตามนั้นนะครับผมดูก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาตัวไปก่อนนะครับโอ้โห มึงคือมึงบั๊กเหี้ยอะไรกันเอา ลูกจ้างกูเอา ไอ้เหี้ย เมื่อกี้คือมึง จมตีนเลยนะเว้ย เอา โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนสวัสดีครับผมบายบายครับ คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งบาโคตรเยอะเลย